ชีวิตนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็กาลเวลาที่เปลี่ยนไป ลองไปเที่ยวบ้านพี่ดูค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่สบายจังสเตชัน วันนี้พี่จะพามาเที่ยวคลองดำเนินสะดวกค่ะ บ้านพี่อยู่แถวนี้ละ คลองดำเนินสะดวกเนี่ย เป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำแม่กลองนะคะ ก็ผ่าน สามจังหวัด สี่อำเภอค่ะ อำเภอบ้านแพ้ว อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี และอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ คลองดำเนินสะดวกเนี่ยขุดในสมัยรัชกาลที่สี่ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้า นะคะ ก็นานมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วล่ะ แล้วก็เป็นคลองที่ ตรงค่ะ ใช้แรงงานคนขุดนะ ซึ่งคลองดำเนินสะดวกเนี่ยก็จะมีประตูน้ำ อยู่ตรงด้าน ใกล้ๆแม่น้ำท่าจีน ด้านแม่น้ำท่าจีนชื่อประตูน้ำบางยาง และอีกด้านหนึ่งก็จะมีประตูน้ำอยู่ตรงใกล้ๆกับแม่น้ำแม่กลอง ชื่อประตูน้ำบางนกแฝกนะคะ คลองเนี่ย มีความยาวเนี่ยประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร แล้วก็เขาก็จะแบ่งเป็น หลักค่ะ ก็มีหลักหนึ่ง หลักสอง ถึงหลักเก้าเลยนะคะ บ้านพี่เนี่ยอยู่หลักหนึ่งอยู่ในเขตอำเภอบ้านแพ้วค่ะ หลักหนึ่งถึงหลักห้าเนี่ยจะอยู่ในเขตอำเภอบ้านแพ้วนะคะ หลักหนึ่งเนี่ยก็จะมีความยาวที่อยู่ไปตามคลองเนี่ยสี่ร้อยเส้น แล้วเขาก็จะมีเสาเป็นเสาหลัก หลักของเอ่อแบ่งเขตนะคะ เป็นเสาสีดำ เป็นหินนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขไทย จีน แล้วก็เลขแอโรบิกค่ะ ที่อำเภอบ้านแพ้วเนี่ยจะเป็นเขตเกษตรกรรมของจังหวัดสมุทรสาครเลยค่ะ พืชเศรษฐกิจที่มีชื่อเสียงก็คือมะพร้าวน้ำหอม พี่เคยทำคลิปไปแล้ว แล้วก็มีพวก ฝรั่ง องุ่นชมพู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ขึ้นชื่อมากของบ้านแพ้วเลย ก็คือมะม่วงอกร่องค่ะ โดยเฉพาะมะม่วงอกร่องสุกของบ้านแพ้วเนี่ยสุดยอดเลย เพราะว่าดินเขาก็เหมาะกับการปลูกพวกนี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่คือประตูน้ำบางยางค่ะ ซึ่งเป็นประตูน้ำที่กั้น ระหว่างแม่น้ำ น้ำจากแม่น้ำท่าจีนไม่ให้เข้ามาในคลองดำเนินสะดวก เพราะว่า มันจะมีน้ำเค็ม น้ำทะเลเนี่ยจะหนุนเข้ามาแล้วก็จะมีน้ำเค็ม ซึ่งจะทำให้ ทำการเกษตรเนี่ยไม่ค่อยไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ใช้กั้นน้ำช่วงที่มีฝนน้ำเยอะๆนะคะ อย่าง ปีห้าสี่อย่างเงี้ย อำเภอที่น้ำท่วมใหญ่ค่ะ อำเภอบ้านแพ้วนี่ก็ น้ำไม่ท่วมนะคะ เขาจะใช้วิธีที่ว่า กักน้ำไว้ในคลองพอช่วงที่ น้ำทะเลลงเนี่ยเขาก็จะปล่อยน้ำระบายออกทั้งสองด้านเลย อันนี้ก็จะรับผิดชอบโดยกรมชลประทานดูแลประตูน้ำนะคะ ที่เห็นนี้ก็คือเรือค่ะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเรือนี้เป็นเรือประจำทางนะ ตอนพี่เด็กๆไปไหนมาไหนก็จะใช้เรือ เล็กขับไปนะคะ แล้วก็ถ้าไปโรงเรียนนะก็จะพายเรือไป เด็กนี่ก็จะต้องว่ายน้ำให้เป็น ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน เพราะว่า เด็กแถวนี้ก็จะมีเด็กที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ ตกน้ำเสียชีวิตไปนะคะช่วงก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ถนนตัดผ่านเข้าถึงแล้ว วิถีชีวิตมันก็ต่างไป ต่างออกไปค่ะ อัน รูปที่เราเห็นเนี่ยเป็นการแข่งเรือ ในเทศกาลทอดกฐินที่ วัดสวนส้มนะคะ ซึ่งเป็นวัดใกล้บ้านนี่แหละ เขาก็จะมี การแข่งเรือทุกปีเลย อันนี้เป็นการ แข่งเรือหางยาวค่ะ ที่วัดก็จะมี การแข่งเรือก็จะเป็นเรือพาย เรือเครื่องหรือว่าเรือหางนะคะ แล้วก็บางปีเขาก็มีการแข่ง พายถังอะค่ะ คือใช้ถังน้ำมันแล้วก็ให้เราไปพายแข่งกันก็เป็นที่สนุกสนานค่ะ เมื่อตอนที่พี่เด็กๆนะไปไหนก็จะต้องใช้เรือแบบนี้เลยค่ะ เรียกว่าเรือสองตอน ก็คือ เขาจะมีเรือประจำทางเป็นเรือหางยาวนะคะ แล้วก็ เรือสองตอนนี่ก็เปรียบเสมือนกับแท็กซี่ เราก็จะเรียกเหมาไปธุระที่นั่นที่นี่นะคะ ชีวิตของคนริมคลองเนี่ยเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยต้องใช้ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักเลยค่ะ ที่ว่าการอำเภอหรือว่าธนาคารเนี่ย เขาก็จะตั้งหันหน้าลงคลองนะคะ เพราะเราใช้คลองกันเป็นทางสัญจรใช่ไหมคะ พอมีถนนตัดผ่านมาเนี่ย เขาก็ต้องทำถนนตัดเข้ามาด้านหลังของ ที่ว่าการอำเภอหรือธนาคารค่ะ ก็จะพบเห็นได้ที่อำเภอบ้านแพ้ว ก็เป็นรูปแบบชีวิตเนาะ ตอนเด็กๆพี่ก็ขี่จักรยานไม่เป็นนะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ถนน เพื่อนก็จะขำ ไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็จะขำ เอ๊ะ ทำไมขี่จักรยานไม่เป็น ก็คือตอนเด็กเนี่ยเราไม่ได้ใช้ถนนนะคะ แต่ว่าถนนนี่ตอนหลังนี่ก็เหมือนทั่วไปละ ก็คือตัดถนนเข้ามาแล้ว หนึ่งบ้านพี่ก็อยู่ริมคลองแต่เป็นคลองย่อยจากคลองดำเนินสะดวกอะนะคะ แล้วก็ตัดถนนผ่านสวนเข้ามาค่ะ นะ อันนี้ก็เป็นคลองดำเนินสะดวกค่ะ ก็ชื่อดำเนินสะดวกเพราะว่า มันชื่อที่พระราชทานมานะ เพราะว่าไปไหนมาไหนเนี่ยจะสะดวกคลองตรง เดินทางสะดวกสบายค่ะ นอกจากประเพณีทอดกฐินนะในเดือนตุลาคมเนี่ย มีประเพณีงานสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จัดที่ประตูน้ำบางยางค่ะ เพราะว่าที่ประตูน้ำบางยางเนี่ย เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้เสด็จมาที่ประตูน้ำแห่งนี้นะคะ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยเกิดน้ำท่วม ท่านก็เสด็จมาเยี่ยมราษฎรค่ะ แล้วเมื่อท่านสวรรคตทุกวันที่ สิบสาม ตุลาคม เราก็ จะจัดงานนะคะที่ ประตูน้ำบางยาง ก็จะจัดงานนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจในสำนักงานของกรมชลประทานค่ะ แล้วก็จะมีการตกแต่งสถานที่ ด้วย ผลิตภัณฑ์ในอำเภอนี่แหละค่ะ ปีนี้เขาใช้ มะพร้าวอ่อนกับต้น ดาวเรืองค่ะ เอามาตกแต่งสวยงามค่ะ แล้วก็ ใช้มะพร้าวกะลามะพร้าวค่ะ ทำเป็นเทียนไว้ลอยประทีปตอนกลางคืน เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ พี่ก็พามาเที่ยวบ้านแพ้วแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดี